สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ กิจการรีสอร์ทติดแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ อย่าเพิ่งหนีหายกันนะคะทุกท่าน ชมวิวสวยๆกันก่อนนะคะ พื้นที่นี้นะคะอยู่ในอำเภอของแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สามารถที่จะประกอบธุรกิจต่อยอดกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะปรับปรุงรีโนเวทกันใหม่ก่อนก็ได้นะคะทุกท่าน วิวดีบรรยากาศดีค่ะ มีพื้นที่งอกริมน้ำด้วยนะคะ เนื้อที่งอกก็ประมาณ 2 งานด้วยกันค่ะทุกท่าน เนื้อที่ในรีสอร์ทนี้นะคะ มีเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวาไม่รวมที่งอกนะคะ ประมาณ 2 งานค่ะทุกท่าน อยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรีเลยค่ะ มีบ้านหลังเล็ก 7 หลัง หลังใหญ่ 2 หลัง ปลูกบ้านเต็มพื้นที่นะคะ มีสวนหย่อมค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำรวมด้วยค่ะทุกท่าน มีครัวแยกต่างหากนะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางริมน้ำ ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ เป็นถนนคอนกรีตด้วยนะคะ รับลูกค้าได้ประมาณ 50-60 คนค่ะทุกท่าน เจ้าของส่งต่อกิจการนี้นะคะ ในราคา 15 ล้านบาท แถมฟรีอุปกรณ์ทุกอย่างในรีสอร์ทนะคะ สามารถที่จะประกอบกิจการกันได้เลยนะคะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดชมได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ